สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับ Maerin อีกแล้วจ้า Maerin สิมาเฮ็ดปอเปี๊ยะจ้ามื้อนี้ วัตถุดิบเฮาก็มีจ้านี่แหละจ้า กะหล่ำ หัวหอมแครอทวุ้นเส้นเห็ดหอม กุ้งแห้งหมูสับแล้วก็สามเกลอเฮาตำไว้แล้วน้ำมันงาซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมผงปรุงรสจ้า แล้วก็ แผ่นที่เฮาสิใส่ห่อนี่ Maerin ใส่แผ่นของโรตีเด้อจ้าเด้อเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้กรอบนุ่ม จ้าอันนี้ Maerin สิมาตั้งกระทะเด้อจ้าเด้อสิผัดสามเกลอจ้า ใส่น้ำมันจ้า ใส่น้ำมันพืชลงไปเอา ใส่อีกจักหน่อยก่อน ผักมันหลาย สามเกลอจ้า เฮาผัดสามเกลอจนหอมได้ที่แล้วเนาะ เฮาก็สิเอาเห็ดหอมจ้ามาผัดก่อนอันดับแรกเด้อเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้หอมไฟเฮานี่ เฮาก็ผัดไป ไฟแห้งจักหน่อยตอนนี้ จ้าเห็ดหอมหอมมันหอมแล้วเนาะเฮาก็สิเอาหมูใส่จ้าพี่น้อง เอาหมูลงไปเลยจ้าผัดคลุกเข้าเข้ากัน จ้า พอผัดหมูกับอันเห็ดหอมใส่แล้วเนาะคลุกเข้าเข้ากันเฮาก็เอากุ้งแห้งมาใส่จ้า ตามด้วยแครอทจ้า ใส่เฮาก็เป็นตากินแท้มื้อนี้ วันนี้เฮาใส่หอมหัวใหญ่เด้อจ้า ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปจ้า ตามด้วยวุ้นเส้นเด้อจ้าวุ้นเส้น เฮาก็สิปรุงรสเลยจ้าเอาซอสหอยใส่ก่อนอันดับแรกจ้า ซีอิ๊วขาวจ้า ผงปรุงรสจ้า อ่า เราก็ผัดเข้า คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึง ต่อมาเราสิใส่กะหล่ำเด้อพี่น้องเด้อ จ้า ผัดให้เข้ากันเลยจ้า ผัดจนมันอ่อนขึ้นแล้วจ้า โทษเด้อจ้าแม่ลืมแม่ลืมลืมน้ำตาลจ้า น้ำตาลใส่ก่อน เห็นบ่สิล่ะ เฒ่าแล้วเนาะ น้ำตาลทรายใส่แล้วจ้า เข้าเข้าไปอีกจ้า บัดนี้เราใส่น้ำมันงานำเด้อจ้า เพิ่มความหอมจ้า ไปผัดได้ที่แล้วเราก็สิไปเตรียมห่อเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ป้าเมนูนี่เราก็สิเป็นตาแซ่บคักแท้ ผัดใส่แล้วเราก็สิมาใส่ไข่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไข่ลงไปเลยหน่วยหนึ่งอืม คลุกเคล้าเข้ากัน เพื่อหยังจ้า เพื่อว่าใส่มันก่อตัวกันเนาะ แล้วมันสิเพิ่มรสชาติ แซ่บขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาไข่ใส่น้ำ คนเข้า ต่อมาแม่ลินสิมาห่อเด้อจ้า จัดให้มันงามๆก่อน เอาเอามือดันเข้ามาเด้อค่ะ มันก็สิแน่นหม้องนี้ เราก็พับ พันเข้า เอาไข่มาทาจ้ะ มันค่อยบ่แตกเวลาทอด เป็นอันว่าเสร็จจ้า น้ำมันได้ที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อแม่ลินสิมาทอดเด้อจ้าบาดนี้เด้อ ใส่ไฟกลางเด้อพี่น้อง จ้า เขามาเบิ่งพอมันได้ที่แล้วเราก็สิเอาออกเด้อจ้า ส่วนของน้ำจิ้มจ้า นี่เฮาก็มีถั่วลิสงคั่วเฮาตำแล้วแล้วก็น้ำผักบะขามเปียก เกลือพริก น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดง มีแค่นี้แหละจ้าส่วนของน้ำจิ้มเนาะเฮ็ดน้ำจิ้มถั่ว ต่อมาสิเฮ็ดน้ำจิ้มเลยจ้าเอาน้ำตาลปี๊บมาเคี่ยวซะก่อนจ้า เคี่ยวน้ำตาลแล้วเฮาก็สิเอาน้ำตาลทรายแดงมาใส่นำเด้อจ้าพี่น้อง น้ำตาลปี๊บผสมน้ำตาลทรายแดงเฮ็ดน้ำจิ้มจ้า คนๆเข้ากัน จ้าเฮาก็เคี่ยวน้ำตาลมาใกล้สิได้ที่แล้วเนาะ น้ำตาลได้ที่แล้วเด้อจ้าพี่น้อง เฮาใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเด้อจ้าที่นี่ น้ำจิ้มเฮาต้องมีน้ำมะขามเปียกจ้า จ้า ต่อมาเฮาก็สิใส่เกลือเด้อจ้าเกลือ ใส่เกลือเข้าไปจ้า คนจักหน่อยจ้า ตามมาด้วยผงปรุงรสเด้อจ้า หลังจากเฮาปรุงรสแล้วเนาะเฮาก็สิมาใส่บักพริกจ้ะ ใส่พริกเข้าไป แล้วเฮาสิมาชิมรสชาติเด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิมาชิมเบิ่งว่าเฮาถูกปากเฮาหรือยัง ชิมเบิ่งดู อืม รสชาติเปรี้ยวหวานแซ่บจ้าปอเปี๊ยะแม่ลินก็ เสร็จแล้วเนาะแม่ลินสิมาชิมเด้อพี่น้องเด้อ สิมาชิมให้เบิ่ง ปาดกรอบกะกรอบมันนี่เป็นตาแซ่บแต่เนาะบาดนี้หาน้ำจิ้มน้ำจิ้มเฮาก็เฮ็ดเองเด้อนี่พี่น้อง น้ำจิ้มใส่ อืมคำใหญ่เด้อพี่น้อง อืม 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 แซ่บแซ่บพี่น้อง จ้าแม่ลินสิมาขอขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปแม่ลินจ้า แล้วก็ ให้กำลังใจแม่ลินทุกคลิป อ่าขอให้พี่น้องติดตามแม่ลินตลอดไปเด้อจ้า พ้อกันเด้อพี่น้องคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า